น้องพีเจ ลูกชายคุณแม่จุ๋ย จรัญญาฝึกนั่งหลังตรงแล้วนะคะ หนุ่มน้อยตั้งใจสุดๆเลยค่ะสำหรับน้องพีเจลูกชายของจุ๋ยจรัญญากับพุฒ สวรรณชัยสะมีแฟนๆคลับติดตามกันความน่ารักเยอะมากเลยทีเดียวค่ะ โดยนักจะมีเห็นความน่ารักของทุกหมู่หนุ่มน้อยที่ออกมาให้ได้มีป้าป้าน้าอาที่ได้ชมกันอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ ซึ่งตอนนี้น้องพีเจนั้นก็อายุได้ประมาณหกเดือนแล้วกว่าๆแล้วค่ะ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าน้องพีเจนั้นก็เป็นเด็กวัยหกเดือน แต่ก็โตมากๆเลย ล่าสุดจุ๋ยนั้นก็ฝึกให้ลูกชายได้นั่งหลังตรง โดยโพสต์เฟซบุ๊กและระบุว่าฝึกนั่งหลังตรงกับหม่าม้านะครับ งานนี้ก็บอกเลยว่าหนุ่มน้อยนั้นของพี่ๆทั้งตั้งใจฝึกมากๆเลยค่ะ คุณแม่ทำอะไรก็ทำตามหมดเลย โอ้ยจุ๋ยร้องเพลงเข้าจังหวะเลยค่ะ ดูเหมือนว่าหน้าหม่ามี้นั้นพยายาม นั่งหลังตรงนะคะ จับมือหม่ามี้หน่อย โอ้ยโอ้ยเอ็นดูในความตั้งใจของเต่าน้อยพี่เจเลยจังเลย นอกจากนี้น้องพีเจนั้นก็ยังฝึกนั่งหลังตรงไปแล้ว แต่ก็ยังยิ้มหวานหัวเราะร่าเริงไปด้วยอีก ช็อตนี้ใครๆเห็นแล้วก็ต้องใจละลายเลยล่ะค่ะ ดูจากสีหน้าแล้วแววตาแล้วก็บอกเลยว่ามีความสุขมุ้งมิ้งตั้งใจเหลือเกินเต็มร้อยมากๆเลยค่ะ คุณแม่ก็ชูมือสูงๆเพื่อให้ลูกชายมองตามจะได้หลังตรงไปด้วย ซึ่งพ่อพ่อของน้องพีเจนั้นก็ทำเอาออกได้ได้ยินแล้วถึงกับแม่อุ้ยจะไม่ลืมจะชื่นชมลูกชายว่าเก่งมากๆ ส่งสุดท้ายด้วยการรอยยิ้มสุดท้ายแสนจะมุ้งนุ่มนี้เจอช็อตนี้ก็เข้าไปแล้วก็บอกตรงๆว่าเลยว่าใจละลายน่ารักมากๆเลยค่ะ เต่าน้อยพีเจน้อยของพี่